การเข้าเช็คระยะถ่ายของเหลวไม่ควรเกินจากที่กำหนดกี่กิโลเมตรครับหรือกี่เดือน คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในการรับประกันของศูนย์จะเกินได้ไม่เกิน1,000โล ซึ่งอยู่ในข้อกำหนดเข้าใจได้นะครับ แต่กรณีหมดประกันไปแล้ว แต่หาจังหวะไปเข้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องไม่ได้เนี่ยสามารถลากได้ประมาณกี่โลครับ ถึงจะไม่เป็นอันตราย
มันไม่มีคำว่าไม่เป็นอันตราย มันแค่ว่าคราบกำน้ำมันเครื่องมันก็จะหนืดขึ้นเยอะขึ้นสึกหรอเยอะขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า
มันจะไม่ได้ว่าอันตรายถึงขั้นเครื่องพัง เพราะว่าที่เคยเจอมาในชีวิตนี้ มีคนที่เคยใช้โตโยต้ากับ Honda แล้วลากไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 30,000 โลมีมาแล้วแต่รถอืดเป็นบ้าเลย
อืม
แล้วเครื่องถ่ายออกมาแม่งคือแบบโอ้โห น้ำมันเครื่องนี่คือขี้โคลนแล้วแบบไม่ใช่ขี้โคลนธรรมดามันเหนียวหนืดเรื่องมี
อืม
ซึ่งอันนั้นมันก็
ครับ
<coughs> อีกมุมหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าโดยส่วนตัวได้สัก 5,000 6,000 โลก็ยังได้ แต่มันก็ไม่ควรจะเกินหมื่น แต่ถ้าเอาตรงๆแล้วน้ำมันเครื่องทุกวันเนี้ยตามมาตรฐานAPI นะครับ อย่างที่เราพูดมาตลอด
ครับ
ว่าตั้งแต่ SJ SL SM SN SQ
อืม
อีพวกเนี้ยเปลี่ยนถ่ายหมื่นโลได้หมดแล้ว ซึ่งพอเปลี่ยนถ่ายหมื่นโลได้หมด แต่ว่าในแง่ของคุณภาพน้ำมันมันสามารถลากได้ถึง 20,000 โลเพียงแต่ว่าสภาพอากาศความร้อนชื้นบ้านเรา มันไม่สมควรที่จะไปลากให้มันนานขนาดนั้นเพราะฉะนั้นหมื่นแล้วอาจจะบวกหน่อยๆได้อะไรเงี้ย
ใช่
15,000 โลคิดว่าได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะไปไกลเกินกว่านั้น